เปลี่ยนทีวีเดิมๆ ให้กลายเป็น Android ที วี ได้ทุกที่ด้วยเครื่องรับสัญญาณโทรทัศน์ผ่านอินเทอร์เน็ต MONOMAX MaxPlay ที วี Stick แค่เสียบก็เปลี่ยนทีวีเครื่องเก่าให้กลายเป็น Smart ที วี ได้ทันที โดยไม่ต้องซื้อทีวีใหม่ ใช้ง่ายเพียงเสียบเข้ากับช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ บนทีวีของคุณ และเชื่อมสัญญาณอินเทอร์เน็ต เท่านี้ก็สามารถท่องอินเทอร์เน็ตเล่นแอปโปรด หรือดูหนังดูซีรีส์ของ MONOMAX บนทีวีจอเดิมได้แบบเต็มตา ดูสนุกไม่มีสะดุดด้วยระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด พร้อมแรม สองกิกะไบต์ รองรับความคมชัดสะใจระดับ โฟร์ เค ให้ภาพละเอียดสมจริง ง่ายไปอีกขั้นด้วยระบบรีโมทสั่งงานด้วยเสียง เพียงแค่พูดก็ถึงที่หมายที่ต้องการรับชม MONOMAX MaxPlay ที วี Stick Size Mini พกพาง่าย เสียบง่าย ใช้ง่าย สนุกได้ทุกที่ทุกเวลา
ช่วงนี้เนี่ยติดซีรีส์มาก ๆ เลยค่ะ แต่พอมี MONOMAX MaxPlay ที วี Stick เนี่ย ก็สามารถพกไปไหนได้ทุกที่ชอบมาก ๆ เลยค่ะ
ใช้ง่ายมากเลยค่ะ วัยอย่างเราก็ใช้ได้
ทีนี้ไม่ว่าคุณจะไปไหนก็ดูหนังดูซีรีส์จาก MONOMAX และแอปต่างๆที่คุณชอบแค่มี MONOMAX MaxPlay ที วี Stick รับชมแบบต่อเนื่องได้แล้ววันนี้ พิเศษวันนี้รับฟรีไปเลย เครื่องรับสัญญาณโทรทัศน์ผ่านอินเทอร์เน็ต MONOMAX MaxPlay ที วี Stick หนึ่ง เครื่อง มูลค่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจ MONOMAX สิบสอง เดือนยังไม่พอ เราแถมฟรีให้อีก สิบสอง เดือน รวมดูได้แบบจุใจ ยี่สิบสี่ เดือน ทั้งหมดนี้รวมมูลค่า เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บาท ให้คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น โปรดีอย่างนี้รีบสมัครด่วน สนใจสอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งสี่เก้าห้า ยี่สิบเก้าช้อปปิ้ง ช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์